สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับ กับช่องพระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ มาวันนี้นะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับ ใครซื้อสององค์จะส่งฟรีนะครับ ใครซื้อองค์เดียวจะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ มาเดี๋ยวอย่าอย่าช้าเลยนะครับ วันนี้มาสายนะครับ ไปเหมาพระมาใหม่ๆสองถุงเบลเลอร์เลยนะครับ เปิดช่องใหม่แล้วด้วยนะครับ ชื่อว่าช่องไม่แพงพระเครื่องฝากไปติดตามด้วยนะครับ อ่ะมา เริ่มองค์ที่หนึ่งกันเลยนะครับ เป็นพระซุ้มกอนะครับ นี่นะครับ พระซุ้มกอนะครับ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ไปไว้หน่อยนะครับ ไปไว้หน่อยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สองนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ รุ่นแรกนะครับ ชุบทองนะครับ เหรียญชุบทองนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สอง ไปกันต่อครับ องค์ที่สาม นี่เลย เหรียญหลวงปู่เอี่ยมกระไหลเงินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามนะครับ องค์ต่อไปครับผม องค์ที่สี่นะครับ จะเป็นนางพญาพิมพ์เข้าโค้งนะครับ นี่นางพญาพิมพ์เข้าโค้งนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สี่สวยๆเลยนะครับ นี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้ากับหกนะครับ ห้ากับหกจะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ นี่นะครับ ห้าจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับ หกจะเป็นเหรียญอัปปาก้านะครับ อ่า ห้ากับหกนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่เจ็ดก็จะเป็นพระกุนะครับ พระกุนะครับ เนื้อดินนะครับ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่เจ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดกับพระกุเช่นกันนะครับ เนื้อชินเงินนะครับ นี่เป็นพระกุเนื้อชินเงินนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่แปดไม่รู้กุไหนนะครับ องค์ใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่เก้านะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินดีกว่านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เก้านะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบอ่า พระกุเช่นกันนะครับ นี่นะครับ พระกุเนื้อชินเงินนะครับ องค์ใหญ่ๆนะครับ อ่า ดูไปด้วยจดหมายเลขไปด้วยเลยนะครับ ใครพร้อมปิดองค์ไหนทักทายกันมาเลยนะครับ อย่าให้เสียเวลาเวลานะครับ ต่อไปครับ สิบเอ็ด ก็จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ กรุใหม่นะครับ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่สิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสอง ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ พระเจ้าตากสินนะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสอง องค์ต่อไปครับ สิบสาม ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ กองพันลำปางนะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้มั่วๆนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญชุบทองนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะครับ วัดดอนไร่ปีหนึ่งหก เนื้ออัปปาก้า องค์นี้องค์ที่สิบสี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบห้าก็จะเป็นวัดระฆังนะครับ นี่นะครับ ลงรักนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่สิบห้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบหกก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับรูปหล่อปั๊มรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบเจ็ดก็จะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับนี่นะครับเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับองค์นี้องค์ที่สิบเจ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบแปดก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่สิบแปดนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบเก้านะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบเก้านะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปครับผมองค์ที่ยี่สิบเอาเป็นจอบเล็กดีกว่านะครับนี่นะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิมพ์หลังแบบนะครับนี่นะครับยี่สิบ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายใหญ่นะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสองก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับเนื้อปากก้านะครับ นี่นะครับยี่สิบสอง องค์ต่อไปครับยี่สิบสามก็จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ นี่นะครับเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับยี่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบสี่นะครับนี่วัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับลงรักปิดทองนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบห้าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับยี่สิบห้า ต่อไปครับ ยี่สิบหกนะครับอ่า เหรียญอาจารย์ชอบนะครับนี่เนื้อปากก้านะครับเหรียญหลวงปู่ชอบเนื้อปากก้านะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนี่เป็นพระพุทธรูปนะครับ นี่นะครับยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระพุทธรูปนะครับ สำริดกับเงินนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบแปดนะครับขุนแผนนะครับ ขุนแผนนะครับนี่ขุนแผนกรุบ้านกลางนะครับยี่สิบแปด องค์ต่อไปครับยี่สิบเก้านะครับเอาเป็นนางพญานะครับพิมพ์อกนูนใหญ่ครับผม นี่นะครับนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบนี่ดีกว่าเนื้อเมกสิทธิ์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่สามสิบนะครับเป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบเอ็ดก็จะเป็นลีลาหลวงปู่บุญนะครับนี่นะครับสามสิบเอ็ดนะครับลีลาหลวงปู่บุญนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสองนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเอ่ย อ่าไม่รู้ที่นะครับนี่นะครับพระเก่าปีลึกนะครับเนื้อปากกานะครับหูเหรียญเชื่อมด้วยนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสามนะครับอ่ะเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมครับผม นี่ปีหนึ่งหกนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ นี่นะครับสามสิบสี่ องค์ต่อไปครับสามสิบห้าอ่าบางขุนพรหมพิมพ์อกคุดนะครับกุเก่านะครับกุเก่านะครับพิมพ์อกคุดนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบหกนะครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับผมเนื้อปากก้านะครับนี่สวยๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบหก องค์ต่อไปครับสามสิบเจ็ด สามสิบแปดอ่ะนี่มีสององค์นะครับปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์นะครับวัดอนงนะครับสามเจ็ด สามแปดนะครับนี่ใครไว้ก่อนได้ก่อนนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบเก้านะครับ สามสิบเก้าเป็นซุ้มกอนะครับนี่เนื้อสีดำนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็น วัดระฆังนะครับนี่นะครับ ลงรักนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบเอ็ดอาเหรียญหลวงพ่อแดงปีหนึ่งสามนะครับเนื้อปากก้านะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสองนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อคูณนะครับนี่นะครับหลวงพ่อคูณนะครับ ปั๊มปีหนึ่งเก้านะครับสี่สิบสอง องค์ต่อไปครับสี่สิบสามนะครับอ่าเทวรูปเช่นกันนะครับนี่พระพุทธรูปนะครับสำริดกับเงินนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสี่ เหรียญพ่อกวยนะครับนี่นะครับเหรียญเล็กนะครับเนื้อทองแดงลมดำนะครับปีหนึ่งห้านะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบห้าก็จะเป็นบางขุนพรหมกรุเก่านะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับกรุเก่านะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบห้าองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบหกนะครับอ่าจอบใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่พิมพ์สองหน้าด้วยนะครับพิเศษเป็นพิมพ์สองหน้าด้วยนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่สี่สิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเจ็ดก็จะเป็นอันนี้เป็น อะไรเนี่ยพับคำหมากคำข้าวของหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับอ่าสี่สิบเจ็ดนะครับ นี่ของหลวงปู่ฤาษีลิงดำต่อไปครับ สี่สิบแปดนะครับอ่าปิดตานะครับไม่รู้ที่นะครับเนื้อผงจุ่มรักนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบแปด องค์ต่อไปครับสี่สิบเก้านะครับ เอานี่ละกันลูกอมนะครับลูกอมเมกสิทธิ์นะครับอ่าสี่สิบเก้านะครับนี่ลูกอมเนื้อเมกสิทธิ์นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบอ่าหลวงปู่บุญนะครับนี่เป็นพระหลวงปู่บุญนะครับ นี่ลงรักปิดทองนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบแล้วต่อไปนะครับ ห้าสิบเอ็ดนะครับไปกันต่อเลยห้าสิบเอ็ดนะครับนี่นะครับเป็นพระกุนะครับ นี่พระกุหูยานเนื้อชินเงินนะครับห้าสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสองนะครับก็จะเป็นล้อแม็กนะครับเนื้อผงหลวงปู่ทิมนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบสอง องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้าสิบสามนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสี่นะครับเหรียญหลวงพ่อกันนะครับนี่ เอ๊ะรู้สึกจะมีเหรียญมันไปไหนวะ อ่ะนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อกันนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบสี่นะครับนี่เนื้อทองแดงนะครับ องค์ต่อไปครับห้าสิบห้าก็จะเป็นเหรียญชินราชรุ่นแรกนะครับนี่นะครับหลังตัวหนังสือสามแถวนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบหกนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบหกนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบเจ็ดอ่านี่ก็จะเป็นสมเด็จนะครับ วัดเกตนะครับ นี่ พิมพ์เจ็ดชั้นนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่ห้าสิบเจ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบแปดก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเหรียญแตงโมนะครับนี่เหรียญชุบทองนะครับหรือว่าเหรียญแอปเปิลนะเรียกได้หลายอย่าง องค์นี้องค์ที่ห้าสิบแปด องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบเก้านะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบนะครับอ่าพระยอดธงนะครับเนื้อสำริดกับเงินนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบ องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบเอ็ดนะครับหกสิบเอ็ด หกสิบสองนะครับจะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับนี่เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับหกสิบเอ็ด หกสิบสองก็จะเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับปลดหนี้ใหญ่นะครับ อ่าหกสิบเอ็ด หกสิบสองนะครับ องค์ต่อไปเลยครับหกสิบสามนะครับ หลวงพ่อสดนะครับรุ่นแรกนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบสี่นะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์เจดีนะครับเจดีเล็กนะครับ หรือว่าเจดีโยนะครับหกสิบสี่นะครับ องค์ต่อไปครับหกสิบห้านะครับอ่านางพญาพิมพ์เข่าโค้งอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบห้าสวยๆเลยนะครับนี่เนื้อจัดๆต่อไปครับหกสิบหกนะครับ อ่านี่ดีกว่าชินราชใบเสมานะครับสำริดกับเงินนะครับเป็นพิมพ์สองหน้าด้วยนะครับนี่องค์นี้นะครับ องค์ที่หกสิบหกนะครับ องค์ต่อไปครับ หกสิบเจ็ดก็จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับเนื้อทองแดงนะครับลมดำนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบเจ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบแปดนะครับ เหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อแพรนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบแปดนะครับหล่อพ่อแพรรุ่นแรก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบเก้าก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับสวยๆนะครับหกสิบเก้า ต่อไปครับเจ็ดสิบครับอ่าพระยอดขุนพลเนื้อชินเงินเช่นกันนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบนะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ อี พี นี้นะครับใครซื้อองค์เดียวจะมีค่าจัดส่งห้าสิบใครซื้อสององค์จะจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับอ่าไปกันต่อกับองค์ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อมนะครับเจ็ดสิบเอ็ด องค์ต่อไปครับเจ็ดสิบสองเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่เจ็ดสิบสองนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบสามอ่าปิดตานะครับเนื้อผงคุกลักไม่ทราบที่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบสี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญปู่ทวดนะครับหลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสี่ องค์ต่อไปครับองค์ที่เจ็ดสิบห้านะครับเอาเป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยแล้วกันนะครับนี่นะครับขุนแผนหลวงพ่อกวยเนื้อผงน้ำมันนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบห้า องค์ต่อไปครับเจ็ดสิบหกนะครับหลวงพ่อปานขี่ปลาครับผมนี่นะครับหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ปลานะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบหก องค์ต่อไปครับเจ็ดสิบเจ็ดนะครับอ่าเหรียญนะครับนี่เหรียญหลวงพ่อจาดนะครับหลังพระปิดตานะครับรุ่นแรกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบแปดนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับชุบทองนะครับเหรียญชุบทองนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบแปด องค์ต่อไปครับเจ็ดสิบเก้านะครับอ่าเหรียญโล่นะครับเหรียญโล่กระไหลเงินนะครับหลวงปู่ดูนะน่าจะเป็นของหลวงปู่ดูนะครับวัดสแกนะครับหรือไม่ก็อาจารย์เฮงไพวันนะครับเจ็ดสิบเก้านะครับองค์นี้ ต่อไปครับแปดสิบนะครับพระกุนะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบนะครับพระกุเนื้อดินนะครับ สวยๆนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบเอ็ดนะครับอ่าวัดระฆังนะครับเนื้อกาบหมากนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับแปดสิบสอง แปดสิบสามนะครับอ่าหลวงปู่ทวดปั๊มหน้าทอนะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบสององค์นี้องค์ที่แปดสิบสามนะครับนี่หลังตัวหนังสือนะครับ นี่แปดสิบสอง แปดสิบสามนะครับ อ่าต่อไปนะครับ แปดสิบสี่นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขาวนะครับวัดหลักสี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบสี่ องค์ต่อไปครับองค์ที่แปดสิบห้านะครับ เอาวัดเกตนะครับพิมพ์เข่าบ่วงมั่งนะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบห้านะครับสมเด็จวัดเกตพิมพ์เข่าบ่วง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบหกก็จะเป็นวัดระฆังนะครับนี่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบเจ็ดนะครับอ่าหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่แปดสิบแปดนะครับ เหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่แปดสิบแปด องค์ต่อไปครับแปดสิบเก้านะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่มั่นนะครับเหรียญ ครึ่งองค์นะครับหลวงปู่มั่นปีหนึ่งเก้าเนื้อปากก้านะครับองค์นี้นะครับองค์ที่แปดสิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบนะครับก็จะเป็นเหรียญแจกแม่ครัวหลวงพ่อแดงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบแล้วนะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับใครซื้อสององค์จะส่งฟรีนะครับใครซื้อองค์เดียวจะมีค่าจัดส่งนะครับห้าสิบบาท อ่ะไปกันต่อกับเก้าสิบเอ็ดนะครับเป็นพระยอดขุนพลนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบสองนะครับ พระปิดตานะครับหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลพิมพ์ปั้นนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบสามนะครับนี่วัดอนงนะครับวัดอนงอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับเนื้อเมกสิทธิ์นะครับเก้าสิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบสี่นะครับอ่าหลวงพ่อเงินปั๊มนะครับปีหนึ่งห้านะครับนี่วจนะครับวจนะครับวังจิกนะครับหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าออกวัดวังจิกนะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบสี่ องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบห้านะครับนี่เป็นเทวรูปเอ้ยเป็นพระพุทธรูปนะครับสำริดกับเงินนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบห้า องค์ต่อไปครับเก้าสิบหกนะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ อ้าวหลวงอุ้ย พระล่วงพระล่วงขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เก้าสิบเจ็ด นี่ละกันหลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้าสิบแปดนะครับ อ่า เหรียญนะครับหลวงปู่หมุนนะครับเนื้อปากก้านะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบแปด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้าสิบเก้านะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเอ้ยเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับปีหนึ่งสองเนื้อปากก้านะครับนี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบเก้านะครับ องค์สุดท้ายนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยนะครับองค์สุดท้ายนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยเอาเป็น นี่ดีกว่า เอาองค์ไหนดีวะ เอาปิดตาหลวงปู่โต๊ะแล้วกันนะครับนี่ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์เล็กนะครับนี่ปิดตาองค์เล็กแช่น้ำมนต์นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยอ่า ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจก็รีบโทรมารีบทักไลน์มานะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดครับผม อี พี นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ